สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ลุงใจ หลังจากลุงใจเท เทคาน แล้วเนาะเมื่อวานเมื่อก่อนครับลุงใจก็เลยออกก็เดินระบบ ประปาระบบท่อส้วมท่อน้ำทิ้งครับภายใน อันนี้มันเป็น ห้องน้ำครับพี่น้อง ตัวพื้นมันก็สิเป็นพื้นเอสครับพี่น้องเป็น พื้นผูกเหล็กสองสั้นครับพี่น้อง ลุงใจก็สิมา อัปเดตให้ พี่น้องเบิ้งครับ ลุงใจเป็นสร้างก่อสร้างครับ ส่วนมากก็สิอยู่แต่กับ หน้างานอยู่กับก่อสร้างครับพี่น้อง มีงานพวกงานระบบท่อส้วมครับท่อน้ำทิ้ง ก็สิเหลือพวกงานระบบท่อประปาครับลุงใจยังบ่ทันเดินเดี๋ยวเดินตัวนี้ก่อนครับพี่น้อง ดี พอดีลุงใจให้นายสร้าง ไงเพิ่นเฮ็ดให้อยู่นายสร้างเสียหลายๆเพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นเมากาวแล้วพี่น้อง ลุงใจกำลังเดินพวกระบบท่อจำใส่กันครับเพิ่นเป็นห้องฟังฟังนี่ฟังนี่สิเป็นห้องน้ำยิ่งครับพี่น้อง ห้องน้ำผู้ยิ่ง และอีกฝั่งนี้เป็นห้องน้ำทรายครับก็สิมีระบบอ่างล้างหน้าก็สิมีพวก โถขี้ครับโถปัสสาวะครับพี่น้อง เดี๋ยวลุงใจสิอัปเดตให้พี่น้องเฮาเบิ่ง เรื่อยๆครับ ตอนนี้ยัง ตอนนี้ยังต่อบ่ทันแล้วครับพี่น้อง ลุงใจก็ขอทักทายพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี้ก่อนครับผม กดติดตามลุงใจให้น้ำในเด้อกด ถือใจให้น้ำเนี่ยครับพี่น้อง โอเคครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม